สำหรับคนที่อยากจะเติมเกม SealM และก็ Lock Origin Genshin Impact ในราคาพิเศษ หรือบัตรเติมเงินอื่นๆ สามารถเติมได้ที่ร้าน OverTopup สะดวกรวดเร็วปลอดภัยต้อง OverTopup
สวัสดีครับ ผมตัว Artery นะครับ คราวนี้เราก็มาอยู่กับเกม Seal Mobile Server C นะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันเนี่ยนะครับ ผมขอแก้ความเข้าใจผิดของคลิปก่อนหน้านั้นก่อนนะครับ ผมได้มีการชี้แจงไปว่าตัว status ของคาวนะครับ เมื่อเปิด Server C แล้วเนี่ย จะไม่เหมือนกันนะครับ รวมถึง skill ก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงไปนะฮะ ทีนี้ผมก็จะมาบอกเกี่ยวกับ status นะครับ ไม่ใช่แค่คาว แต่รวมถึงทุกอาชีพเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจในเรื่องของ status เนี่ย ไม่ว่าอาชีพอะไรเราก็สามารถที่จะเล่นได้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัว status ก่อนนะครับ status เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 6 ค่านะครับ เริ่มที่ค่า Strength นะครับ ตอนนี้ผมลงที่ค่า Strength อยู่ที่ 89 หน่วย ก็คือลงหมดเลยนะครับ การอัพ Strength 1 นะครับ จะเพิ่มค่า Physical Attack นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าอัพขึ้นไปในบางครั้งเนี่ย เราก็จะได้ค่า Physical Defense เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ นี่ผมก็จะอัพหมดเลยนะครับ นี่ปึ๊บปึ๊บขึ้นมานะฮะ อันนี้สำหรับคราวช่วงแรกนะครับ เราต้องการค่า Physical Attack หรืออาชีพอื่นอย่าง Knight หรือว่า War อันนี้ถ้าเราอยากได้ damage ฟาร์มใช้อะไรเงี้ย damage สำคัญนะครับ ไม่งั้นฆ่ามอนช้ามากนะครับ ก็ลง Strength ไปก่อนเลย เดี๋ยวเราสามารถที่จะรี status ได้นะครับ เดี๋ยวไว้ค่อยไปต่อกันนะครับ ค่า status ต่อมานะครับ ก็คือค่า Int นะครับ อัพค่า Int 1 หน่วยนะครับ เราจะได้ค่า Magic Attack ที่ 3 หน่วยนะครับ ถ้าเราอัพเพิ่มขึ้นไปอีกปุ๊บ เราก็จะได้ค่ากันเวทนะครับ บวก 1 อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ มันจะบวกทีละ 2 ค่านะฮะ บวกแค่อย่างละ 2 อย่างละ 2 นะครับ ค่าต่อไปก็คือค่า Con นะครับ ค่า Con เซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเนี่ยมันบวกหลายค่ามากเลยนะสำหรับคาวนะครับ มันเลยคุ้ม แต่ว่าพอมาตอนนี้มันเปลี่ยนใหม่ครับ ค่า Con เนี่ยบวก Physical Defense บวก Max HP บวกกันเวทนะครับ จะเป็นแบบนี้ นี่เลยนะครับ ก็คือสายถึกว่าง่ายนะครับ กลายเป็นสายถึกไปแล้วนะครับ ต่อมานะครับคือค่า Vit นะครับอัพ Vit 1หน่วยเนี่ยเราจะได้ค่า Max HP แล้วก็ค่า Physical Def แต่สังเกตอะไรไหมครับ มันบวก HP เยอะมากนะครับ ค่าความถึกเหมือนกันแต่บวกเน้นไปที่ HP เลยนะครับ บวกไปถึง 52 หน่วยเลยนะครับแต่ถ้าเราอัพ Con เนี่ยบวกแค่ 8 นะครับ แต่ว่าได้ค่าความถึกเพิ่มขึ้นมาทีละ 2 หน่วยนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นเรียกว่าจุดเด่นของค่า Vit เนี่ยเห็นไหมอัพไป 3 เลือดบวกมาเป็นโอ้โหหลักร้อยเลยนะครับต่อมาเลยนะครับ ค่า Wis นะครับ Wisdom นะครับ อัพ 1 หน่วยนะครับ ได้อะไร ได้ค่า Max MP นะครับนี่อัพไป 2 หน่วยได้ค่าการเวทมาอีก 1 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับค่า Wis ต่อไปนะครับ เป็นค่าสุดท้ายนะครับ ก็ตัวคาวเนี่ยแนะนำให้อัพ Luck ด้วยนะครับ แต่ว่าก็ไว้ช่วงหลังๆเลยนะครับ ค่านี้บวกอะไรบ้างนะครับ อัพไป 1 หน่วย บวกค่า Physical Attack 1 นะครับ Critical Rate 0.01 Crit Damage 0.25 นะครับ ถ้าเราอัพไป 3 หน่วยนะครับ เห็นไหมครับ แสดงว่าอะไร นี่พออัพไป 3 หน่วยนะครับ มีค่า Crit Accuracy เพิ่มขึ้นมาด้วยเห็นไหมครับ เป็นค่าแถมขึ้นมา แล้วก็มีค่า MP แถมขึ้นมาอีกนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ที่เด็ดเนี่ยอยู่ที่ค่า Critical Damage นะครับ หมายความว่า luck 4เนี่ย เราจะได้ค่า Crit Damage บวกขึ้นมา 1%นะครับ เอาไปอัพช่วงหลังๆก่อน เพราะว่ายังไง Critical Damage ก็คิดจาก Attack ต้นนะครับ แล้วก็การติด Critical แต่ว่าตอนนี้เรา อัพเยอะนะครับ ต้องใช้เยอะมากกว่าจะได้ค่า Critical Rate เพิ่มขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ ตัว Status นะครับ ผมคิดว่าเข้าใจไม่ยากนะครับสำหรับตัว Status ต่อมานะครับ ในเรื่องของ skill เอาละนี่แหละครับคือปัญหาของเราละ ในเรื่องของ skill เนี่ยผมก็ยังไม่สามารถที่จะเจาะลึกได้เยอะนะครับ เพราะว่า ตอนนี้มันสามารถทำได้แค่ 2 อันนะครับ นี่เราจะต้องสร้างนะ มันก็จะใช้อุปกรณ์พวกนี้ในการสร้างนะครับ ทีนี้ มันสามารถที่จะ enchantment นะครับ ตีบวก skill ได้นี่เห็นไหม บวก1นะครับก่อนนี้เป็น 95% บวกขึ้นมา 10%นะครับ ก็มีเปอร์เซ็นต์การติดด้วยนะสำหรับการตีบวก skill นะครับ ก็ได้ damage เพิ่มขึ้นมา ทีนี้ในเรื่อง skill ถัดๆไปเนี่ย ให้เราอ่านค่าความสามารถนะครับ ของตัวเซิร์ฟเวอร์นี้ในเมื่อค่า status เราต้องเน้นค่า strength กับค่า luck หมายความว่า ถ้า attack speed เนี่ย มันอาจจะไม่ได้มีค่าขนาดนั้นนะครับ เราอาจจะต้องเปลี่ยนสายไปเล่นสาย damage ไปเลย ก็คือใช้ skill ในการเคลียร์มอนนะครับ ให้มันวน cooldown นะปุ๊บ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 อะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราเน้นการมี skill เยอะไว้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงเริ่มต้นเนี่ยผมก็จะใช้ jumping dagger นะครับ แล้วก็อาจจะมี poison dagger เอา skill พวกที่มันใช้ในการโจมตีทั้งหลายนะครับ แรงๆหน่อยMad Riot นี่ก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าพวก skill เนี่ยเวลาที่จะสร้างเนี่ยก็เรียกว่าใช้วัตถุดิบค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ ซึ่งเหรียญตรงนี้นะครับในการ craft skill เนี่ยได้จากการย่อยอุปกรณ์สวมใส่นะครับใบ skill ได้จากการทำ quest นะแล้วก็พวกของ cash อะไรต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะเอามาใช้ในการ craft skill ได้นะครับ กล่องต่างๆเอยอะไรเอยเงี้ยก็จะมีแถมมาให้อยู่เรื่อยๆนะครับ ตัวหนังสือ Empty เนี่ยสามารถหาได้จากการเข้าร่วมกิลด์นะครับ ให้หากิลด์เลยเข้าไปอยู่นะครับ ตอนนี้ผมก็เรียกว่าได้สร้างกิลด์ขึ้นมาแล้วนะครับ กิลด์ชื่อว่า Artery นะครับ ก็ใครที่สมัครเข้ามาเนี่ยนะครับ ให้ทำการเช็คชื่อนะครับ แล้วก็ช่วยกันบริจาคเงินนะครับ จะมากจะน้อยแต่ให้ครบ 3 ครั้งนะครับ เวลาที่เราช่วยกันบริจาคนะครับ มันจะเป็นการเก็บเลเวล EXP Guild นะครับ ทีนี้เมื่อ level up เนี่ยเราจะได้ status นะครับ ได้ status เพิ่มขึ้นมาพร้อมกันทั้งกิลด์เลยนะฮะ อันนี้ก็คือเป็นหน้าตาของตัวกิลด์นะครับ สามารถไปสร้างอยู่กันได้อะไรเงี้ย ผมก็เปิดรับสมัครเข้ามานะครับ ใครที่มี add เพื่อนอยู่แล้วเนี่ยที่ผมรับมาใน stream เนี่ย สามารถ search หาแล้วสมัครเข้ามาได้นะครับ ผมจะไล่รับทีละคนนะครับ อันนี้ก็เป็นระบบกิลด์นะครับ เมื่อกี้นี่เรามาโผล่มาระบบกิลเฉยเราไป skill กันต่อนะครับ skill ของอาชีพอื่นนะครับก็ให้เน้นเป็นที่ skill โจมตีเหมือนกันนะครับไม่ว่าคุณจะเล่น skill อะไรก็ตามอาชีพอะไรก็ตามเนี่ย นะฮะให้ craft skill โจมตีออกมาก่อนเดี๋ยวเพิ่งไปเอา skill option นะครับ skill option เนี่ยมันเป็นตัวเลือกเสริมเท่านั้นเองนะครับเนี่ยเช่นเพิ่มค่าความเสียหายแบบแน่นอนนะครับแล้วก็ลด cooldown skill ลงมาอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิด skill ทั้งหมดนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวเราอาจจะมีคลิปนะครับเจาะลึกสำหรับคาวโดยเฉพาะเลยหรือแต่ละอาชีพโดยเฉพาะเลยออกมาตามมาทีหลัง นะครับก็ประมาณนี้ ขั้นต่อมานะครับเวลาที่เราจะเก็บเลเวลเนี่ยนะ เราก็เดิน quest ครับไปเรื่อยๆเลยทีนี้เมื่อเดิน quest มาได้ระดับหนึ่งแล้วเนี่ย เก็บเลเวลมานะจะมี นี่ครับ Quest Board นะครับเรียกว่า Quest Board ละกันมันเรียกว่า Request Board นะครับหรือ Quest Office ที่ผมเคยบอกนั่นแหละนี่เราสามารถที่จะกดรับ Quest นะครับตรงนี้เราจะได้ EXP แล้วก็เงินนะครับในจำนวนหนึ่งเลยนะครับแล้วก็จะมีการ Refresh นะครับตัว Quest นี่มันจะมีระยะเวลาบอกว่าอีกกี่นาทีมันถึงจะรีกระดานใหม่นะครับแล้วความพิเศษของมันคืออะไรนะครับหลังจากที่เราทำ quest เสร็จนะครับเราจะได้อมยิ้มนะครับซึ่งอมยิ้มเอาไปทำอะไรให้เรามาเดินมาที่ตรงบอร์ดตรงนี้นะครับนี่เห็นน้ำพุไหมนี่มาตรงบอร์ดตรงนี้นะครับมาที่ NPC ที่ชื่อว่าไอเรียวหรือเปล่านะครับคุยกับน้องเขาไปนะครับ ตรงนี้นะครับเราจะสามารถให้ candy ลงไปทีนี้บางกล่องเนี่ยมันจะมี quest ให้ทำเช่น อันนี้นะครับอันนี้เราสามารถเอา candy เนี่ยมาให้นะแล้วทำการแลกเปลี่ยนนะครับมันจะเป็นตั๋วที่ไว้ใช้เวลาเราเดินทางไปทำ quest เนี่ยกด warp ได้เลยนะครับเพราะนั้น quest board เราสามารถที่จะสะสมการ์ดตรงนี้มาใช้ได้นะฮะ อันนี้เวลาใกล้หมดแล้วเดี๋ยวผมแลกไว้สักหน่อยละกันนะครับ นี่ใช้แค่2ชิ้นเองนะครับนี่มีนาฬิกาทรายนะครับอาจจะไว้ใช้ลดพวกระยะเวลาการอีโวสัตว์เลี้ยงอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะจากที่ผมลองไปดูนะครับแล้วก็มีเพชรนะครับสำหรับใช้ในการตีบวกอัพสกง skill อะไรก็ตามนะครับ นี่มีอันนี้ไว้น่าจะใช้สำหรับการตีบวก costume นะครับ นี่ในนี้นะใช้ craft ของใช้อะไรเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับ Request Lucky Chest นะกล่องสมบัติตรงนี้ใช้คัมภีร์ตรงนี้น่าจะใช้ในการส่อง orb นะครับกล่องนี้ก็จะมีเป็น quest เหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวก EXP สำหรับสกูตเตอร์ของเรานะครับอันนี้ combo EXP นะมีให้แลกหมดเลยนะครับเพื่อนๆลองอ่านนี่เห็นไหมนี่นะครับความสำคัญของ quest board สามารถที่จะเอาอมยิ้มนะครับไปแลกใบ skill ได้นะฮะเพื่อนๆลองมาศึกษาเพิ่มเติมกันดูนะครับ ต่อไปนะครับเราจะต้องเห็นเครื่องหมายตกใจไหมครับมันมีอยู่เยอะมากเลยนะครับให้เราเริ่มทีละอย่างนะครับเคลียร์เลยนี่เพจก่อนเลยนะครับ ตัวสัตว์เลี้ยงเนี่ยตอนนี้ผมยังไม่มีข้อมูลที่มากพอนะพูดแบบตรงๆเลยเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเนี่ยผม มันบวก status ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เนี่ยเราได้ของสัตว์เลี้ยงมาเนี่ยคือผมเปิดไปแม่งไม่มีดวงเลยนะครับเนี่ยผมได้เป็นปิย่ามานะ baby ปิย่าซึ่ง 2 ตัวนี้มันบวก status ไม่เท่ากันด้วยนะครับ ไม่เหมือนกัน ตัวนี้นะครับ บวกต้านทานคีนะครับ เป็นตัวสายกันนะฮะแต่ตัวนี้ดันบวกเป็น Physical Attack นะครับ 146 ซึ่งก็เหมาะกับการที่เราจะใช้กับตัวโจมตีกายภาพนะฮะ Wall Knight Cow อะไรพวกนี้นะครับ เพื่อนๆวิธีดูง่ายๆนะ ได้สัตว์เลี้ยงมาเช็คก่อนเลยว่ามันบวกอะไรนะครับ บวกพลังโจมตีก็เอาไปให้พวกกายภาพนะครับ บวกเวทแล้วก็เอามาใส่กับพวกสายเวททั้งหลายนะครับ บวก crit damage ก็ใส่ได้หมดนะครับ ประมาณนี้เลย ส่วนเรื่องของสัตว์เลี้ยงเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเจาะทีหลังนะครับมันจะเป็นพวก skill แบบช่วยเราเลยสมมติตีตีไปมันมีโอกาสที่จะบวกค่าความสามารถบวกพลังป้องกัน บวกพลังโจมตีอะไรประมาณนี้ อันนี้คือ skill ของสัตว์เลี้ยงนะครับ แล้วสามารถที่จะ stack รวมกับสัตว์เลี้ยงตัวอื่นได้ Appraisal อ่านยังไงไม่รู้นะ เอาเป็นว่ามันคือการส่อง orb ของสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็จะบวกค่าความสามารถเพิ่มขึ้นมาส่องได้หมดเลยนะครับฟิวชั่นรวมกันไปนะเนี่ยได้พวกทรงพวก seed ไข่นู่นนี่นั่น ผสมออกมาก็จะได้เป็นสัตว์เลี้ยงเป็นไข่ตัวใหม่นะครับ มีโอกาส ซึ่งเราก็เอาไปทำการ up level แล้วก็ evo ต่อไปนะครับ เป็นสัตว์เลี้ยง tier สูงๆนะครับ ในเรื่องถัดไปนะครับก็จะเป็น costume อันนี้มีคนถามมาใน stream ค่อนข้างเยอะนะครับ ผมจะแบ่ง costume ออกเป็น 2 ประเภทนะครับ ก็คือประเภทใส่ทีละชิ้นกับ overall นะครับ ใส่ทีละชิ้นคือใส่ 4 ส่วนนะครับอันนี้ก็จะบอกค่าความสามารถเป็น Max HP นะครับ ระดับสีฟ้า เสื้อบวก Max MP นะครับ นี่มีอันนี้บวก Physical Def 2%นะครับ รองเท้าบวก Critical Accuracy แล้วก็มีพวกHP Potion อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็คือใส่ 4 ส่วนนะครับ ถ้าต้องการให้โชว์ชุด costume 4 ส่วนนี้นะครับ ให้เลือกตัวเลือกการแสดงผลแบบแยกส่วนนะครับ มันจะโชว์นะ แต่ถ้าเราใส่ช่องที่ 5 นะครับ เราจะใช้เป็น overall นะครับ ชิ้นเดียว แต่ถ้าเกิดว่าใส่เป็นรูปลักษณ์ก็คือใส่เป็น costume นะ มันอาจจะมั่วๆหน่อยนะครับ ประมาณนี้ Equipment คือไม่แสดงอะไรเลย แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะเอา status ตรงนี้ แต่เพื่อนๆไม่อยากใส่ เพื่อนๆสามารถที่จะกดลูกศรตรงนี้นะครับปึ๊บ ตรงนี้จะแสดงแค่รูปลักษณ์นะครับ เพื่อนๆก็เอาอะไรก็ได้ที่อยากใส่มาใส่ในช่องนี้นะครับแล้วก็จัดไปครับใส่เหมือนเดิมตั้งค่ารูปลักษณ์ไปนะฮะนี่ประมาณนี้เลยง่าย ๆนะครับ ไม่มีอะไรเลยนี่ เสร็จแล้วเราสามารถที่จะส่อง option ของ costume ได้นะครับ ตีบวก costume ได้ ผสม costume ได้นะครับ หรือย่อย costume ได้นะครับเอามาเป็นก็น่าจะออกมาเป็นพวกได้อะไรพวกนี้นะครับ เอาไปตีบวกเพิ่มเติมกันไปบวกค่า status อะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะมีถ้าใส่ออกมาข้างนอกมันจะมีแสงหน่อยนะปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น costume เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่คุ้มค่าที่จะลงทุนนะครับ ต่อไปนะครับ คือ ranking นะครับ ตรงนี้ ranking จะมี level CP Fame Fashionista Codex แล้วก็ Guild นะครับ ตรงนี้ยัง ranking อยู่เพราะว่าเป็นอาทิตย์แรกนะครับ ใครที่ติดอันดับนะครับ เอาที่ level ก่อน ใครที่ติดอันดับเนี่ยก็จะมีการแบ่งเป็นอาชีพนู่นนี่นั่นใช่ไหมทีนี้ก็จะมีรางวัลให้นะครับในอาทิตย์แรกใครที่ติด top 5 นะครับ แต่นี้เราแบบว่าส่องรางวัลไม่ได้นะมันไม่ได้บอกเนี่ยก็จะมีแค่บอกแค่พวก achievement อะไรพวกนี้มันจะมีให้เก็บนะครับ นี่ก็เป็นพวก CP สูงสุดนะครับ อันดับชื่อเสียงสูงสุดอันนี้ผมยังหาวิธีการเคลียร์พวกค่าชื่อเสียงไม่ได้นะ Fashionista นี่ก็คือเป็นพวกใส่ costume การแต่งตัวอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็จะมีการกดไลค์นะครับ ต่อไปก็จะมีตัวละครมาโชว์กันนะฮะCodex คืออะไร คือพวก quest สมุดนะครับ นี่ก็เป็นอันดับกิลนะฮะในเรื่องถัดไปนะครับ ผมก็จะไปที่Codex ก่อนนะครับ Codex เนี่ยมันจะมีให้เก็บอยู่หลายส่วนก็คืออันนี้เป็น monster นะครับ มี costume มีสัตว์เลี้ยง แล้วก็มียานพาหนะนะครับ นี่เลยมีม้าไม้ด้วยนะฮะนี่เมื่อเราเก็บไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะได้เหรียญ Activity นะครับ เหรียญ Activity ตรงนี้สามารถที่จะนำไปใช้แลกของได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีว่าเอาไปใช้แลกอะไรนะครับ นี่เคลียร์เคลียร์เคลียร์มาเรื่อยๆนะครับ นี่ก็จะมีพวกม้าไม้มาให้นะครับ หน้าตาทุเรศจริงๆเลยนะฮะก็จะมีม้าไม้แบบ <laughs> มีนี่ด้วยนะครับ แล้วก็มีแถมคริสตัลฟ้ามาให้ด้วยนะครับ วิธีการนะครับ ที่เราจะเก็บพวกนี้ก็ง่ายๆครับ เข้าไปตี monster นะครับนี่เปอร์เซ็นต์การหานี่ Lucky Clover นะครับ ครบ 25 อันปุ๊บ ตรงนี้ก็จะสำเร็จนะครับ ให้เคลียร์ quest ของ monster ตัวนั้นๆ ให้เสร็จนะครับ ก็สบายๆ เพื่อนๆ ว่างๆ เนี่ยก็เคลียร์ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเก็บเพชรฟ้าได้นะครับ ต่อไปนะครับ ชุด costume ก็เช่นกันนะครับนี่เห็นไหม มีรางวัลอะไรพวกนี้เอามาให้นะนี่มีเพชรฟ้าอีกแล้วนะครับ ก็ง่ายๆครับ แค่สะสม costume เพื่อนๆก็เปิดไปเรื่อยๆนี่แหละนะฮะ ก็จะมี costume level 1 2 3 4 ก็จะมีรางวัลให้ตามลำดับนะฮะ ไม่เหมือนกันนะฮะ ดีเลย อันนี้สัตว์เลี้ยงก็สะสมสัตว์เลี้ยงไปเรื่อยครับ ฟิวชั่นออกมาเป็นอย่างนี้ เราก็จะเคลียร์ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็มีความลับอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตอนที่ฟิวชั่นไข่อะไรพวกนี้นะครับ บางทีมันจะได้พวก status เสริมขึ้นมาด้วยนะฮะ ไม่รู้ว่าใน SEA นี่มีหรือเปล่า แต่ผมคิดว่ามีนะครับ นี่ก็เป็นพวก glider นะก็เป็นพวกยานพาหนะทั้งหลายนะ ก็ใครเปิดอะไรได้มาก็มันก็จะสะสมตรงนี้นะครับ นี่ขั้นสุดท้ายแม่งมีขี่มังกร มีขี่นกยักษ์นะ แจ๋วอยู่เหมือนกันนะครับ นี่สะสมมานี่เราก็ได้รางวัลด้วยนะครับ เป็นเพชรฟงเพชรฟ้ากันว่ากันไปนะฮะต่อไปนะครับ เรื่องของระบบเพื่อนอันนี้เพื่อนๆคงง่ายๆครับนี่ก็สามารถที่จะ add เพื่อนได้ invite เพื่อนชวนปาร์ตี้จากตรงนี้ได้นะครับ ไม่มีปัญหา ต่อไปนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เพื่อนๆจะต้องไล่เก็บแล้วก็ไล่เคลียร์นะครับ ก็คือ Achievement นะครับ Achievement สำคัญยังไงนะครับ ในเรื่องของ Battle ก็จะมียา มีเพชร เพชรใช้ในการตีบวกนู่นนี่นั่นสารพัดประโยชน์เลยนะฮะ มียา มี XP ทั้งหลายนะครับ เมื่อเราเคลียร์เสร็จเราสามารถที่จะกดรับได้เลยนะครับ นี่เห็นไหม นี่เลยสบายๆ สามารถกดรับได้เรื่อยๆเลยนะครับ ก็รับกันไปนะฮะ มีช่อง Adventure นะครับ นี่เห็นไหมมีใบ skill เมื่อเราเคลียร์ Achievement เสร็จนะครับ ได้รับแต้ม Codex 150 แต้มอะไรมันให้ทำอะไรเราก็ไปทำนะครับ อันนี้สามารถเอาไปขายได้ด้วยนะไอ้ลูกดอกนี้อันนี้นะครับ นี่ character นี่ก็มีนะครับ นี่ใบส skill หาจากในนี้เลยนะครับ นี่มีเหรียญมีอะไรอยู่ตรงนี้นะครับ ค่อยๆเคลียร์ไปเรื่อยๆครับนะ มีให้ทำเรื่อยๆนะ อันนี้ก็คือ achievement นะครับ ต่อไปนะฮะ ก็คือ codex ที่ผมเพิ่มไปนี้ก็คือระบบสัตว์ขี่นะครับ สามารถที่จะอัพเลเวลได้นะฮะ อัพเลเวลก็จะเพิ่ม speed ขึ้นมานะ เห็นไหมเพิ่มทีละนิดทีละนิดขึ้นมานะครับ ต่อไปก็จะเป็นอีเวนต์นะครับ อีเวนต์ก็จะเป็นกิจกรรมนะครับ นี่อันนี้มันก็จะบอกว่าลูกเต๋าเนี่ยได้จากอะไรนะก็จะมีกิจกรรมหลายอย่างนะฮะให้ทำ อันนี้สามารถนำ Rascal Rabbit Gold Coin นะครับที่ได้จากกิจกรรม Blue Marble นะฮะมาแลกเป็นไอเทมที่ NPC อันปาก้าใน Elim นะฮะเราก็ลองหากันดูนะ เราสามารถกด Fast Travel ไปได้นะครับ นำทางไปเลย นี่ อันปาก้า อันปาก้าเหรอ ไม่ใช่ อันเปล่า <laughs> อันปาก้าเฉยนะครับแล้วก็มาดูกันนะครับนี่เห็นไหมเหรียญ Activity ที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ มันเอามาแลกตรงนี้เลยนี่ตรงนี้หรือเอามาแลกเป็นหอยแอปเปิลก็ได้นะครับนี่ระดับขั้นสีม่วงก็จะมี stat ด้วยนะฮะนี่เสื้อม่วงชุดม่วง ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดมีให้แลกมากมายนะครับ ต่อมานะครับเนี่ยพวกอีเวนต์เนี่ยเพื่อนๆก็ลองเคลียร์ทำกันดูนะครับเนี่ยเห็นไหม มีหลายอย่างนี่ออนไลน์ได้อะไรบ้างนะครับนี่กดรับรางวัลไปบางครั้งนะครับถ้าเพื่อนๆเห็นเครื่องหมายแบบนี้นะครับได้รับรางวัลเพิ่มเติม เพื่อนๆก็ สามารถกดดูโฆษณาได้นะครับนี่เราสามารถกดรับรางวัลนะครับปึ๊บ นี่มันก็จะส่งมาที่จดหมายนะครับสามารถรับได้อันนี้ผมเติมเงินเข้าไปเดี๋ยวผมจะทำคลิปเกี่ยวกับการเติมเงินแยกออกไปนะฮะ ให้เพื่อนๆเนี่ยกดรับให้หมดนะครับรับให้หมดถ้าอยากจะได้เพิ่มเติมเนี่ยเพื่อนๆก็แค่ กดดูโฆษณาซะนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรมันเยอะนะครับ นี่ เมื่อเพื่อนๆดูโฆษณาเสร็จแล้วนะครับนี่เห็นไหมก็สามารถรับไอเทมทางจดหมายได้นะครับนี่แล้วผมมีอีกทางหนึ่งนะครับเรากดมาที่ shop นะครับ นี่มาที่ช่องนี้เลยบอกเลยว่าอันนี้นี่คือทีเด็ดเลยเรามาที่ช่อง General Item นะครับเห็นไหมว่ามีอะไร ตรงนี้ก็สามารถรับได้เหมือนกันเห็นไหมจะมีบอกว่า per server daily ก็คือมันจะวนทุกวันเลยนะครับนี่เห็นไหม100 sapphire เลยนะฮะการดูโฆษณาเนี่ยวนทำไปเรื่อยๆนะครับ วนทำเข้าไปฮะเพชรฟ้าใช้งานได้หลายอย่างนะครับเห็นไหมผมก็วนมาจนมีอยู่ 3,400 แล้วเนี่ยนะครับ ประมาณนี้เนาะสำหรับตัวเพชรฟ้านะครับ เมื่อได้เพชรฟ้ามาแล้วนะครับก็สามารถที่จะนำมาแลกตรงนี้ได้นะครับสำหรับคนที่ใครอยากได้ combo เต็มเร็วก็มาอัพตรงนี้เลยหรืออยากตีบวกก็มาแลกตรงนี้อยากได้ EXP ก็แลกตรงนี้อาหารสัตว์ก็ตรงนี้นะครับก็จะมีจำนวนกำหนดไว้นะครับ Convenient นะครับอันนี้ก็ใช้เพชรฟ้าเช่นกันนะฮะก็จะมีพวกตั๋วคูปองอะไรพวกนี้นะครับ นี่สามารถเอาไป request board ได้นะครับ ก็แจ๋วอยู่นะ อันนี้ก็เป็นพวกนี่เอาไปใช้ได้เพิ่มสล็อตอยู่ยามีหมดนะครับ นี่ก็ดีนะครับอันนี้ก็คือกิลนะครับนี่ก็ที่ผมบอกว่าทำไมถึงต้องมีกิลนะครับเหรียญในกิลเวลาที่เราเช็คอินหรือว่าทำ mission กิลเนี่ย ก็จะได้เหรียญตรงนี้มาเพื่อที่จะแลก empty skill นะครับเอาไป craft skill นะฮะสำคัญมากเลยนะครับตรงนี้อย่าลืมทำนะครับนี่ Couple นะครับระบบคู่รักเหรียญพวกนี้นี่ก็จะสามารถนี่เอามาตรงนี้เราสามารถที่จะเอาไป craft ของได้นะเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นพวกเอฟเฟกต์สำหรับคู่รักนะครับอยู่ด้วยกันแม่งก็จะมีเอฟเฟกต์ อะไรอย่างงี้ครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวดีแล้วกันนะครับ เนี่ยเอฟเฟกต์อย่างสวยหรือเปล่ายังไม่ได้ใช้เลยบอกสวยแล้วนะครับ <laughs> นะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวเพชรฟ้านะครับ เท่านี้เพื่อนๆก็น่าจะพอเล่นไปได้แล้วแหละนะครับ นี่เห็นไหมอีกอันนึงก็คือพวก mission นะครับจะมี Daily กับ Weekly นะครับรายสัปดาห์นี่พวกนี้ก็รู้แล้วเนาะว่าเอาไปใช้ทำอะไรนะครับแลก costume ได้เนาะ นี่เพื่อนๆสามารถกดตรงนี้ก็ได้นะครับเครื่องหมายติ๊กถูกจะมีบอกว่ามันจะรีเมื่อไหร่นะครับต้องรีบทำให้เสร็จนะฮะต่อไปเลยเรื่องที่ขาดไม่ได้นะครับ dungeon ประจำวันนะครับ นี่เลยจะแบ่งออกเป็น Glove Dungeon นะครับนี่อันนี้เป็น Equipment นะครับได้เป็นเงินนะครับ ผมนี่เคลียร์ไม่ทันวันแรกนี่มันได้ใบ skill ด้วยนะผมละเซ็งมากเลยนะฮะ เนี่ยก็เพื่อนๆก็เคลียร์ไปนะฮะอันนี้ก็จะเป็นประจำวันเนาะอันนี้เข้าวันศุกร์แล้วนะวันศุกร์ก็จะได้เป็นเพชรฟ้าเนาะวันเมื่อวานเนี้ยผมลงไม่ครบไม่งั้นได้ใบ skill เพิ่มแล้วโอ้เซ็งเลยผมพลาดนะครับ <laughs> เวลาเล่นน้อย นี่นะเพื่อนๆก็ลงให้ครบให้หมดนะครับตามเนี่ยเลยลงไหวแน่นอน อันนี้ก็จะเป็น Party Dungeon นะครับเปิดตอนเลเวล49นะครับ49ปุ๊บนี่มันก็จะมีโอกาสที่จะ drop Legendary Weapon อาวุธทองนะครับได้มานี่คือชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับ ก็แจ๋วอยู่นะฮะพยายามลงให้ครบลงทุกวันนะครับ1วันเนี่ยต้องทำและ dungeon เนี่ยนะฮะส่วน Seal Talk นะครับจะมี quest นะฮะให้เราปลดผนึก Seal Talk นะครับเพราะเราให้เข้ามาเฉยๆนะครับแล้วก็กดออกก็ได้นะครับหรือว่าจะตั้งค่าให้เสร็จก็ได้แล้วก็จาก quest เสร็จนะครับก็ได้ของได้อะไรกันไปนะครับ กิ้วเข้ามาก็เช็คชื่อซะนะครับใครจะเข้ามานี่เห็นไหมปึ๊บได้ขึ้นมาแล้วนี่เรียบร้อยนะครับ นี่ก็จะมีเนี่ยรายชื่อผู้สมัครอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมค่อยเช็คนะครับอีกทีหนึ่ง นี่ นะฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวกิลที่เหลือเดี๋ยวผมมารีวิวอีกทีนี้ก็จะเป็นตลาดกลางนะครับ ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีใครเอาอะไรดีๆมาขายสักเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้แล้วก็จะมีระบบตีบวกนะครับ Equipment นะครับ นี่สามารถที่จะใช้ของชิ้นเดิมนะครับ มาตีบวกได้นะ กด Combine นะครับ เราก็จะได้ค่า Physical Attack เพิ่มขึ้นนะครับ Enchant นะครับ ก็บวก Physical Attack เช่นกันนะ แต่ว่าก็จะใช้พวกเพชรของที่ย่อยออกมานะครับ เพชรที่เวลาย่อยขยะพวกนี้นะครับ ก็ได้เป็นพวกชิปสีนู้นสีนี้อะไรเงี้ยนะครับ เอามาทำก็จะบวก stat ได้นะ แต่ผมก็ให้ทำแบบ แรกๆผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ แต่ว่าเพื่อความสบายก็จะทำไปก็ได้นะฮะ อ่ะนี่ก็อันนี้ก็จะย่อยได้นะครับ นี่ปึ๊บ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 ไม่ใช้ก็ย่อยไปนะ นี่พอย่อยปุ๊บ เห็นไหมมันก็จะได้พวกชิปนู้นชิปนี้เอามา craft นะครับ ขั้นต่อไปนะครับ คือนี่เลย Slip Pass นะครับคลิปเดียวเอาไม่ให้แม่งจบไปเลยนะครับ นี่มี Daily Mission นะครับ เก็บไปเรื่อยๆนะฮะ เราก็จะได้ของนะครับนี่ พอมันไต่ๆขึ้นมาเราก็จะได้เพชรฟ้าอีกแล้วนะครับ แล้วก็จะมีพวกนี่ Season Mission นะครับ ทำครบปุ๊บตึ๊ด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 นี่เคลียร์ให้ได้ตามนี้นะครับ เราก็ได้กล่องพิเศษ ยังไม่รู้ว่ากล่องนี้เปิดแล้วจะได้อะไรนะ เดี๋ยวรอผมเคลียร์ก่อนแล้วกันนะครับ นี่อันนี้จะเป็นพวก Battle Pass นะครับ นี่ดีนะครับ ผมว่าอันนี้ดี เป็น season นะครับ เราสามารถที่จะซื้อได้นะ แต่ว่ามันบอกว่าเมื่อซื้อที่ pass คุณจะได้รับรางวัลตามเลเวลที่กำหนด นะครับ ก็จะมี part นี้ part นี้สามารถนี่ อันนี้สามารถที่จะซื้อได้นะครับ ราคา 1,500 เพชรแดงนะครับ เป็นระดับ rare นะฮะ แต่อย่างอื่นก็มันยังไม่เปิดนะครับ ยังไม่เปิดก็ไม่เป็นไร แล้วก็เอาเท่าที่ได้นะครับ เห็นไหมมันมีใบสกง skill ของที่ไว้ใช้ craft นะ เนี่ยลูกกระตงลูกกระตานะครับสำคัญนะครับของเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะฮะ ต่อไปนะครับวิธีการดูใน map นะ นี่นะครับเรากด Resident List นะครับ ในนี้จะมีบอกหมดเลยว่า NPC ตัวอะไรทำอะไรได้บ้างนะครับ Blacksmith นี่การตีบวกนะครับ Master Craftman นะครับ จริงๆเรากดตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ซื้อยา ไป craft คลังนะคลังแล้วก็สามารถที่จะ เก็บของได้นะครับ นี่ NPC ตัวนี้เลย เก็บของไปอะไรไม่ใช้ก็ใส่เข้าไปนะครับ มีคลังเซิร์ฟเวอร์นะครับ ย้ายไปที่ตัวละครตัวอื่นได้นะครับ สามารถที่จะขยายได้ใช้เพชรแดงนะครับ รวมถึงกระเป๋าเราเนี่ยก็สามารถขยายได้เช่นกันนะครับ costume มันรกใช่ไหมใส่เข้าไปนะครับ สัตว์เลี้ยงรกใช่ไหมใส่เข้าไปได้นะครับ นี่คือคลังนะครับ ต่อไปคือการ craft item พวก item ทั้งหลายเนี่ย วัตถุดิบที่ได้จาก map จากมอนนู่นนี่นั้นที่เราได้มาฟาร์มมาเนี่ยนะฮะ หลายอย่างมากมายก่ายกอง สามารถนำมา craft ได้กับ NPC ตัว craft ตัวนี้ craft อะไรได้บ้างนะครับนี่ ดูไปตามระดับเลยนะครับ เห็นไหมฮะ ต้องใช้อะไรบ้างดูไปเลยนะครับนี่ดาบโง่ๆนะครับแล้วก็มีชิปแล้วก็มีลูกตาที่เราได้มาจากตะกี้นะครับพวก part พวกอะไรทั้งหลายนะฮะนี่เห็นไหม ก็ item ก็จะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนี่อันนี้ได้จากคู่รักเห็นไหมครับนี่อันนี้ได้จาก part นะฮะเราพยายามเรียนรู้พวก material นะครับในการเล่นแร่แปรธาตุนะครับเราก็จะสามารถที่จะเก็บอุปกรณ์นะครับแล้วก็นำมา craft อุปกรณ์ที่เราอยากจะได้นะครับนี่หลังๆมันก็จะเริ่มได้ยากแล้วไอของพวกนี้ดีไม่ดีนี่ drop จากบอสเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ <laughs> เรียกว่า status นี่ โอ้ยโหดเอาเรื่องมอนตอนนี้นะครับท่านเพื่อนอยากสบายหน่อยก็เติมเอานะครับนะ <laughs> มันก็ช่วยได้บ้างนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยนะครับใช้ได้ประมาณหนึ่งเลยในส่วนที่เหลือเนี่ยเพื่อนๆก็แค่เดิน quest เก็บเลเวลไปเรื่อยๆนะครับ เคลียร์ quest ประจำวันมีเท่านี้เลยนะครับ Seal ณตอนนี้นะครับณตอนที่เพิ่งเปิดเลยนะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆก็ค่อยๆเล่นกันไปนะช่วงนี้คนแบบเยอะนะเพราะนั้นบรรยากาศการเล่นผมว่าค่อนข้างโอเคอยู่นะครับก็เน้นชิวๆเรื่อยๆผมว่าเกมนี้มัน ง่ายๆคลายเครียดนะครับ สบายๆก็เดี๋ยวไว้เราเจอกันคลิปถัดไปนะครับ เติมซื้ออะไรดีนะซื้ออะไรแล้วคุ้มนะครับไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะก่อนไปก็ขอฝากร้านเติมเกมนะครับ OverTopup เอาไว้สักหน่อยนะสปอนเซอร์สุดใจดีของเรานะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม